เป็นตำรวจ จับคนร้ายได้ไหมครับ ไม่รู้เป็นใคร นอกจากมีหมวกกลางอยู่แล้วก็เป็นภาพที่ดำปื้ด มีความประสงค์อย่างหนึ่งอย่างใดที่จะให้จับคนร้ายได้หรือจับคนร้ายไม่ได้ อยากกราบเรียนพี่น้องว่าเมื่อผมเห็นหมายจับตามตำหนิรูปพรรณนี้ ผมไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะคิดว่าตำรวจ200,000 กว่าคนยังมีตำรวจดีอีกเยอะที่ต้องการได้หมายจับนี้ไปจับคนร้าย ในจำนวน 200,000 กว่าคนนี้กระจายอยู่ตามโรงพักต่างๆ 2,000 กว่าโรงพักทั่วราชอาณาจักร เมื่อหมายจับออกตามตำหนิรูปพรรณจากกล้องวงจรปิดที่ไม่น่าจะไปจับกุมคนร้ายได้ตามตำหนิรูปพรรณนี้ ผมจึงตั้งคณะทำงานเพื่อค้นหาความจริง จากจุดเริ่มต้น ที่อยู่หลังเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ คณะทำงานของผมก็เริ่มค้นหาความจริง ไปเอาภาพจากกล้องทีวีวงจรปิดมาเป็นระยะระยะพี่น้องตามผมมาครับ ภาพที่คิดว่าน่าจะเห็นหน้าคนร้ายและจำหน้าคนร้ายได้ เพื่อดำเนินการตามหมายจับ ดูภาพนี้ครับ จะชัดมากกว่า ในภาพของหมายจับที่ตำรวจไปขอออกหมายจับ ภาพถัดไปครับ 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 ถัดไปครับ ภาพถัดไปครับ ภาพถัดไปเรื่อยๆนะครับ เชิญครับต่อไปครับ นี่คือภาพที่คนร้ายป้วนเปี้ยน วนเวียนอยู่บริเวณหลังเวที ถือโอกาส สืบเสาะว่า คนเป้าหมายบุคคลเป้าหมายนั่งอยู่ตรงไหน จะได้ขว้างให้ตรงเป้า มีภาพเคลื่อนไหวไหมครับเชิญ เปิดไปเรื่อยๆครับ พี่น้องคอยดูนะฮะ จะมีคนไล่เดินเข้ามา จาก ถนนที่อยู่ระหว่างหลังเวทีเห็นไหมครับนั่นคือภาพคนร้ายครับ มาสังเกตการ และก็กระเป๋าที่อยู่ด้านหน้าสีดำ กระเป๋านั้นเป็นกระเป๋าที่ใส่ ลูกระเบิด เขาจะจ้องมองดูว่ามีคนผ่านไปผ่านมาหรือไม่ ล่วงเลยครับ ทำงานเลยครับเริ่มจะทำงาน ก็เดินต่อไปอีกรอบหนึ่งเพื่อไปดูลาดเลา ว่า มีคนอื่นที่สามารถมองเห็นเขาหรือไม่หรือมีกาดหรือมีตำรวจอยู่บ้างหรือไม่เดินกลับมาอีกรอบ ค่อยๆเคลื่อนภาพไป พี่น้องดูนะครับ หยิบแล้วครับ เคลื่อนต่อไปครับ เด็กผู้ชายที่ยืนใส่เสื้อเหลืองในภาพนั้นเป็น ผู้ที่ทำหน้าที่ค้าขายตามปกติอยู่ใน ร้านค้าขายน้ำอยู่ใกล้ๆครับ ดูคนร้ายครับ พี่น้องคอยติดตามนะครับ เอาดูนะครับดู เริ่มจะทำงาน ดูนะครับ นี่คือกระบวนการค้นหาความจริงเพื่อให้ได้รายละเอียดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม จะได้ไม่จับแพะมาดำเนินคดี ภาพไปไวๆหน่อย ดูทีครับ กำลังดูลาดเราว่าจะมีใครอยู่บ้างหรือไม่ พี่น้องต้องอดใจดูนิดนึงครับเพราะเป็นเรื่องสำคัญในการค้นหาความจริงในการที่จะติดตามตัวคนร้าย มาดำเนินคดี จะได้ไม่ผิดตัวเพราะจากการออกหมายจับดังกล่าวนี้ ส่งผลให้ ลูกน้องของเสบางคนต้องออกมาปฏิเสธซึ่ง เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ การเร่งดำเนินการที่จะออกหมายจับโดยที่ ยังไม่ได้ ตำหนิรูปพรรณที่แน่ชัด หมายความว่าเพื่อลดกระแส หรือเพื่อเบี่ยงเบนอะไรฟังนะครับ เอาแล้วปล่อยไปเลยภาพ ขว้างมายังจุดที่ผมกับคณะนั่งอยู่ แต่เผอิญลูกระเบิดไปโดน สิ่งกีดขวางตรงนั้นก็มาตกอยู่ข้างๆตัวถ้ามันไม่วิ่งหนีมันคงจะโดน สะเก็ดระเบิดไปด้วย นะครับ ขว้างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเห็นว่า นี่รูปซ้ำนะครับเดี๋ยวจะมีรูป ให้เห็นหน้าที่ชัดมาก เอาเชิญต่อไปเรื่อยๆตัดภาพนี้ นี่คือหลังจากวิ่งหนีแล้ว ก็ไปขว้างลูกระเบิดลูกที่สองเป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนเราได้รับบาดเจ็บ จำนวน28ท่าน นะครับนี่ภาพที่เกิดเหตุในวันนั้น นี่คือภาพของ การเกิดเหตุพี่น้องเรา28คนที่ถูกสะเก็ดระเบิด รวมถึงนายธัญญะจันทรัตน์ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆผม ห่างจากผมสัก2 เมตรโดยประมาณนะครับ แต่เผอิญโชคดี สะเก็ดระเบิดไม่ได้โดนผมครับ นี่ตำรวจเริ่มมาดูที่เกิดเหตุ นะครับ และก็ค่อยๆเก็บ พยานวัตถุไป ก็ต้องขอขอบคุณตำรวจที่ แม้จะมาช้าสักนิดหนึ่งแต่ก็ได้มาทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ในการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่สามารถทำได้ แต่ก็ ยังไม่ถือว่ามีประสิทธิภาพผมจึงตั้งทีมค้นหาความจริง นะครับ เชิญภาพต่อไปครับทีนี้หลังจากขว้างระเบิดแล้วคนร้ายก็จะเข้าไปในซอย ราชวิถี 14 และไปขึ้น รถ ที่ คิวมอเตอร์ไซค์รับจ้าง SLK วิ่ง ให้ รถพาวิ่งหลบหนีไป มุ่งหน้าไป ตามถนนต่างๆที่จะเห็นภาพดังต่อไปนี้นะครับ สิ่งแรก ก็คือหลบหนีไปตามซอยราชวิถี 14 ที่ผมบอกนะฮะ หลังจากนั้นขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ที่ SLK Mansion แล้วเส้นทางหลบหนีออกไปตามถนนพระราม 6 เลี้ยวขวาไปถนนนครชัยศรี นี่คือภาพของคนร้ายซึ่งขณะนั้นถอดหมวกออกแล้วซึ่งในระหว่างการกอดปล้ำกันที่ซอย 14 ราชวิถี ผมจะสะกดรอยตามคนร้ายไปเรื่อยๆ นะครับ เข้าพระราม 6 เลี้ยวขวาเข้าถนนนครชัยศรี และไปเลี้ยวซ้าย แยกตัดทางรถไฟสถานีรถไฟสามเสนไปทางถนน สวรรคโลก จากสวรรคโลกก็ไปเลี้ยวขวาเข้าถนนสุโขทัย ผมจะ เก็บรวบรวมค้นหาความจริงไปตามกล้อง CCTV ที่ติดอยู่ทั้งของเอกชน และของรัฐไปเป็นระยะระยะนะครับว่าคนร้ายคนนี้ ไปที่ไหนยังไง จากถนนสุโขทัยตอนนั้นถอดหมวกแล้วนะครับนี่เราถ่ายภาพด้านหลังให้ดู เชิญต่อไปครับ จากสุโขทัยก็ไปมุ่งหน้าแยกโรงพยาบาลวชิระ และสวรรคโลก บางภาพก็จะเห็นหน้าชัดขึ้น มอเตอร์ไซคันที่พา คนร้ายไปไม่ได้รู้เห็นเป็นใจนะครับ แต่เป็นการรับจ้างตามปกติเพียง100 บาทให้ไปส่งฝั่งธน ภาพต่อไปเรื่อยๆตัดภาพเอาภาพนิ่งบ้างก็ได้ นะครับ นั่นเห็นภาพชัดนะครับ ถ้าเราขยายจริงๆภาพนี้จะดีกว่าภาพที่ตำรวจไปออกหมายจับ ต่อไปเลย ตอนนี้ก็ถอดหมวกออกแล้วตอนที่กอดปล้ำกัน เชิญต่อครับ จากถนนสวรรคโลกก็ไปเลี้ยวซ้ายแยกวชิระมุ่งหน้าไปสะพานสังงีหรือสะพานกรุงธนภาพนี้จะชัดมาก ถ้าไปดูในกล้องของผมที่มีอยู่นะครับในภาพที่ผมเก็บมา เชิญต่อครับ พี่น้องครับเมื่อเป็นเช่นนี้ถามว่า รูปที่ตำรวจ เร่งรีบไปออกหมายจับ จะสามารถจับกุมได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ จากการที่ผมตั้งทีมงานค้นหาความจริงจากจุดที่ระเบิดและไปสิ้นสุดที่ ซอยวัดรวก หรือจรัญ57นั่นคือวัดลวกบางบำรุ และคนร้ายไปลงที่แยก7ขณะนี้ทีมงานของผมกำลังค้นหาความจริงต่อ แต่ที่สำคัญก็คือ จากการที่ ตำรวจได้ออกหมายจับ คนร้ายตามตำหนิรูปพรรณ นายโอ๊คหรือพานทองแท้ ได้ โพสต์ข้อความลงไปในเฟซบุ๊กว่า ถ้าหากใครจับคนร้ายหรือชี้เบาะแสคนร้ายได้จะให้เงิน10 ล้านบาท โอ้โหนี่ พี่น้องครับ ถ้าเอาภาพซึ่งไม่สามารถที่ดูหน้าได้ชัด มีรางวัลสัก100 ล้านก็ไม่มีใครจับได้ไอ้โอ๊คเอ้ย ดังนั้นเผื่อว่าพลเมืองดี จะได้เอาเงินลูกคนรวยสัก10 ล้านผมจะเอาภาพที่ชัด ให้มากๆและ มีการติดตามคนร้ายไประยะระยะเนี่ยไปให้พนักงานสอบสวนของสน.พญาไท ในวันสองวันนี้นะครับ และทีมงานของผม ก็ยังคงสืบสวนสอบสวนต่อไป ไม่ได้ประกวดประชันกับตำรวจ รู้ว่าเราไม่มีหน้าที่แต่เราสามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้กับตำรวจเพื่อให้ตำรวจได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องขอขอบคุณพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ที่สั่งการมาแต่ว่าตำรวจใต้บังคับบัญชาของท่านจะต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ต้องทำงานร่วมมือกับพวกผมครับ พี่น้องที่เคารพ ประเด็นถัดไปก็คือการออกหมายจับดังกล่าว ถ้าหากว่า ได้ภาพที่ชัดเจน โรงพัก 2,000 กว่าโรงพักตำรวจ 200,000 กว่าคน เขาส่ง หมายจับพร้อมตำหนิรูปพรรณไปทั่วราชอาณาจักร ทางการตำรวจเขาเรียกว่าเอารูปภาพตามหมายจับไปแห่เพื่อที่จะสืบเบาะแส ให้ตำรวจที่ตั้งใจทำงานในการปราบปรามเหล่าร้าย ไปดำเนินการจับกุม แต่ถ้าภาพที่ปรากฏใน หมายจับ แห่เท่าไหร่ก็จับคนร้ายไม่ได้ ไอโอ๊คคงจะเสียใจว่าเสนอเงินรางวัล10 ล้านแล้วไม่มีใครทำได้แต่โอ๊คเอ้ยหลังจากได้ภาพนี้เอ็งเตรียมตัวในฐานะลูกคนรวยนะ เอ็งเตรียมตัว ในฐานะลูกคนรวยพลเมืองดีคงจะอาสาไปเอาคนร้ายรายนี้มาให้ได้ ขออย่างเดียว อย่ามีการชิงฆ่าตัดตอนเสียก่อนก็แล้วกัน และขอร้องตำรวจ ที่ทำหน้าที่เป็นตำรวจที่ดีอย่าได้ใช้วิธีการวิสามัญฆาตกรรม ผมต้องการที่จะให้คนร้ายได้พูดความจริงว่ารับงานมาจาก ขี้ข้าระบอบทักษิณคนไหนครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น เป็นเรื่องที่เราจะต้องคอยติดตาม จะเห็นได้ว่าพนักงานสอบสวนที่เป็นกลุ่มของ DSI ก็ดี ของกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนก็ดี ต้องใช้ความ ตั้งใจและตระหนักในการทำหน้าที่ ไม่ใช่ทำแค่สุกเอาเผากิน ขอให้เสร็จไปที ขอให้หมดภารกิจไปออกหมายจับแล้วขณะนี้ยังจับกุมตัวไม่ได้ที่สำคัญพี่น้องเชื่อไหมครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ ยังไม่ได้มาสอบปากคำผมในฐานะเป็นพยานปากสำคัญอยู่ใกล้ชิดที่เกิดเหตุเลย ก็ฟ้องไปยังรองผบ.ตร.และผบ.ตร.ด้วยว่า ผม ไม่ควรถูกมองข้าม ในฐานะที่เป็นผู้เสียหายคนหนึ่ง ในฐานะที่เป็นผู้ทำงานร่วมกับพี่น้องตำรวจที่มาดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเรา อีกหลายคน พี่น้องครับ การทำงานของตำรวจจะพิสูจน์อีกครั้งนั่นคือเหตุเกิดวันนี้ ที่มีผู้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นคนร้ายถูกควบคุมตัวหรือถูกรักษาพยาบาลตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี ถึงขนาด ทหารไม่มั่นใจ ต้องมาเฝ้าต้องมาดูเป็นกรณีพิเศษ และไม่ต้องการให้เอาตัวออกไปจากโรงพยาบาลทหารกำลังจะพิสูจน์อะไรพี่น้องตั้งข้อสังเกตได้เลย พี่น้องครับตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมจนถึงวันนี้ที่เราชัตดาวน์กรุงเทพ เราไม่ต้องการให้เกิดเหตุร้ายเหตุรุนแรง เราต้องการที่จะกดดันรัฐบาล เพื่อที่จะให้รัฐบาลได้ดำเนินการคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งในขณะที่ยังไม่ปฏิรูปประเทศไทย วันนี้ แกนนำสุเทพได้พูดถึงเครือข่ายผู้รับใช้กปปส.ในการที่จะปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้ง แต่เหตุเกิดในวันที่ 26 ในขณะที่มีการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้า ถามว่า คุณสุทินทราทิน เขาไปทำผิดอะไร หรือผู้หญิงที่ถูกคนร้าย ที่ทุบตี เขาทำผิดอะไร เขาบอกเลยว่าเขามาด้วยการแสดงออกที่เรียกว่าอารยะขัดขืน ตำรวจซึ่งยืนอยู่ตรงนั้นได้ใช้คันธง ทุบตีนับเป็น10 ครั้ง พี่น้องสุภาพสตรีเพศแม่ซึ่งเป็นเพศเดียวกับยิ่งลักษณ์ ลองขอความช่วยเหลือบอกว่าพอแล้วพอแล้ว แต่การกระหน่ำตีโดยไม่ปราณีโดยไม่คิดว่านี่คือเพศเดียวกับแม่ของผู้ตี ตีซ้ำตีให้ตายหรือตีให้พิการ พี่น้องตำรวจยืนที่นั่น คุณสุทินขับรถเพื่อหลบหนีไม่ให้มีการปะทะ เพื่อที่จะเลี้ยวหลบหนีกลุ่มที่กำลังติดตาม แต่ปรากฏว่ากลับขับรถเข้าไปในแดนสังหาร หรือ Killing Zone กระสุนกระหน่ำหลายสิบนัดจากทั้งสองข้างของรถ เสียชีวิตในทันที บาดเจ็บอีก9 คน พี่น้องครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ คนในระบอบทักษิณ ใจดำอำมหิตไม่รู้จะเอาคำไหนมาเปรียบเปรยให้เป็นวาทกรรมที่สุดแสบ ประวัติคุณสุทินพี่น้องคงทราบ มีลูกตัวน้อยๆอายุเพียง5 ขวบซึ่งเป็นผู้หญิง ภรรยาต้องกำพร้า โทษนะลูกต้องกำพร้าคุณพ่อตั้งแต่อายุ5 ขวบ แม่จะต้องเลี้ยงลูกคนเดียว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ทราบว่าหนำใจยิ่งลักษณ์และอย่างที่ต้องการให้เกิดเหตุต่อเหมือนอย่างกับวันนี้และจะเกิดอีกในวันข้างหน้า ยิ่งลักษณ์บอกว่ารักลูก แม่ ของน้องแก้ว ซึ่งเป็นลูกของคุณสุทินก็การรักลูก ถ้าคุณไม่ติดยึดกับอำนาจ ไม่ด้าน ไม่ดื้อ ลาออกเถอะครับ ลาออกเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยเอาอำนาจที่คุณเป็นรัฐบาลทรราชกลับคืนจากรัฐบาลที่ทรราชไปแล้ว ขาดความชอบธรรมมาแล้วมาเป็นของพี่น้องประชาชนคนไทย พี่น้องตำรวจที่ยืนดู การกระหน่ำยิงไปยังรถของคุณสุทิน การกระหน่ำตีไปยังสุภาพสตรีที่อยู่ท้ายรถกระบะ จิตสำนึกของความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ต้องมีครับ ระงับยับยั้งได้ไหม ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อให้คนร้ายเหล่านั้นหยุดการกระทำได้ไหม พี่น้องประชาชนไทยซึ่งเป็นเจ้าของเงินเดือนของพวกท่านเขาผิดหวังครับ ภาพเหล่านี้ดีที่มีผู้ ที่สามารถเก็บภาพเป็นคลิปเอาไว้ได้ จึงขอ แจ้งไปยังผบ.ตร.ซึ่งเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติในขณะที่ประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อคุ้มครองให้คนร้ายตียิงพี่น้องมวลมหาประชาชนกระนั้นหรือ พี่น้องตำรวจผู้ที่ยังคงเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ได้โปรดเห็นภาพนี้ครับ ได้โปรดใช้จิตสำนึกของความเป็นตำรวจ ได้โปรดใช้จิตสำนึกของการทำคดี ทุกคดีที่เกิดขึ้น ทุกคดีที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง5 ศพ เกือบ300 คนที่ได้รับบาดเจ็บ บัดนี้ ก้าวหน้าไปถึงไหน พี่น้องประชาชนคาดหวัง แต่ความคาดหวังของพี่น้องกลับเป็นหมัน แค่ดูหมายจับในคดีที่ขว้างระเบิดหลังเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็เห็นแล้วว่า น่าจะไม่จริงใจผมใช้คำพูดเบาซะหน่อยพี่น้องครับ ดังนั้น ขณะนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ชนะ ตำรวจซึ่งเป็น บุคคลที่รับใช้พี่น้องประชาชนในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ถ้ายังไม่ได้มีการปฏิรูปยังคงอยู่ภายใต้อำนาจของระบอบทักษิณอย่าคาดหวังเลยพี่น้องครับว่าเราจะได้รับความยุติธรรมเบื้องต้นจากกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ดังนั้นพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย เราสู้มาเกือบ3 เดือน วันนี้ มีการติดต่อมาเพื่อที่จะขอพื้นที่บางพื้นที่มายังเวทีแห่งนี้ ทุกคนบอกว่า พี่ถาวรครับ เราลงทุนมาถึงขนาดนี้ทำความเข้าใจเข้าไปเถอะ ถ้าหากว่า ไม่มีอำนาจต่อรอง ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเราตั้งใจจริง เราไม่มีทางชนะดังนั้นการเจรจาในวันนี้จึงไม่เกิดขึ้นต้องขออภัยคนที่ตั้งใจที่จะพูดเจรจาด้วยความหวังดีแต่เบื้องหลังของท่านที่สั่งการท่านมามันคือทรราชครับ มันคือรัฐบาลที่ขาดความชอบธรรม มันคือรัฐบาลโจรที่ปล้นแม้กระทั่งเงินของชาวนาเงินของชาวสวนยางและเงินของงบประมาณแผ่นดินที่ปล้นไปแล้วมากมาย พวกเรายอมไม่ได้ครับ พี่น้องครับสำหรับคืนนี้ ผมรบกวนใช้เวลาของบลูสกาย และทีนิวแต่เพียงเท่านี้ ผมจะได้ส่งมอบภาพที่ค้นหาความจริงได้มาจากคณะทำงานที่ผมได้ตั้งขึ้นมาเพื่อทำงานคู่ขนานกับพนักงานสอบสวน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับบุคคลที่ต้องสงสัยและเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด เพื่อจะมีการจับแพะมา ภาพนี้คงจะสร้างความกระจ่างชัดให้กับพนักงานสอบสวนในทำงานให้ถูกต้องมากขึ้นกระบวนการยุติธรรมของเราแม้ยังไม่ได้ปฏิรูปก็ขอให้ช่วยกันประคับประคองจากบุคคลที่ควรจะ ถูกลงโทษ สำหรับผมบอก ผ่านเวทีแห่งนี้พร้อมที่จะไปให้การเป็นพยานขอให้ตำรวจมีจิตใจกว้างสอบผมเป็นพยานอีกคนผมจะเอาเอกสารหลักฐานพยานวัตถุไปมอบให้อีกมากมายกราบสวัสดีและขอบคุณครับพี่น้องครับ
เกี่ยวข้องวางตัวเป็น